องสามอ่าปึ้ม นิดนึงครับ ตัวนี้ก็ มีลูกค้ามาก็แบบว่าชอบอยู่แต่ว่าตัดต่อเนาะ
กุหลาบลิลลี่นะครับ
ลอรี่ใช่ครับ
ลิลลี่สีส้ม
อุ้ย นะครับกุหลาบลี่นะครับเรียบร้อยจัดอย่างนี้ใส่อย่างนี้นะ ดูก่อนนะครับผม ใส่สีม่วงเข้าไปเลยจ้ะนี่ ส้มม่วงอุ้ย สีแบบว่า colorful มาก ให้มันรู้ไปเลยฮะ ว่าใครจัดแบบว่า รกๆหน่อยเนาะ ก็รกๆเป็นธรรมดา
แหม เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวสีขาวเข้าไป
อันนี้จะ colorful หน่อยนะ สีสีแบบว่า
ซีบิเดียม
เอาสีเท่าที่มันมีอยู่บนโต๊ะนี่แหละ
นี่แหละครับง่ายๆ เอาตรงที่มือเอื้อมถึงเนี่ย
ใช่ แต่ราคาดอกไม้ไม่ได้ดอก ราคาค่อนข้างสูง บอกได้เลยครับว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ผู้ชม ท่านผู้ชม
มีเขียวเข้ามาด้วย
ไปแล้วนะก็ไปต่อนะจ๊ะท่านผู้ชม ว้าว นี่นะครับ ทีนี้ก็จะแต่ง พวกนี้แล้ว เอาสีม่วง ไม่สวยว่ะออกมาแล้วสีอะ สีแบบว่าไม่มีคนไม่ค่อยได้จัดนะสีเนี้ย ต้นต้น ต้นหยิบเฟิร์นก้างปลามาให้หน่อย เฟิร์นก้างปลา อืม พอดีเลยว่าวันนี้จะไปซื้อดอกไม้ขอให้ได้ขายดอกไม้ก่อน จะไปซื้อของ
ที่ในปลายตลาดเหรอ
ฮะ
ปากคลองตลาดหรือไง
ไม่ใช่ไปซื้อที่ร้านที่เอ้ยบริษัทที่บริษัทซื้อบางทีของ
อ๋ออ๋อ
ของมันเดิม
อืมตรงไหน
อ่าแถวแถวนู้นแถวบางบัวทอง
บางบัวทองเลยเหรอ มีบริษัทใหม่ขึ้นมาเหรอ
ใช่มันมีบริษัทใหม่ มันเป็นแหล่งค้าส่ง อันนี้ก็มีแหล่งค้าส่งอ่ะที่สนามหลวงก็มีแหละแต่เราก็ หาให้มันดูหลากหลายไง ใช่ไหม เพราะว่าทุกร้านก็จัดเหมือนกันหมดเต็มเลยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ไหวไหม เขาหาความแตกต่าง ได้กี่คลิปแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เหลือเหลืออีกตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
ใส่ตรงข้างซีมิเดียมอีก
ใช่ใช่
อีกอีกขั้นเออนี่ได้จบคราวนี้ เมื่อกี้เงินมัน
มันดูโล่งๆใช่ไหม
ใช่โอเคครับ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
สวยละ
ใส่ให้มันดูลุกยุ่งเหยิงเข้าไปนิดหนึ่งเฮ้ย <laughs> ให้มันดูยุ่งเหยิงเข้าไปนิดนึงจ้า
จะถามว่าโอ้ยคนถ่าย
อ่า
ไปบอกอาจารย์เปรมได้ไงไม่ใช่หรอกครับผมมองดูแล้วมันมัน
มันโล่ง
โล่งครับ
บอกได้ฮะเพราะว่าเรา เราถือว่า บางทีติเพื่อก่อ
มองไง
มองคนมองกับคนเราจัดบางทีไม่เหมือนกันไง
อยู่อยู่ไกลไงมันก็เลยเออ
อยู่ไกลเขาจะเห็นเนี่ย ไม่เป็นไรก็คือลูกค้าก็มาแบบว่าบางทีสั่งอยากได้อย่างนู้นเราก็ทำให้นะเราไม่ได้ว่าเอ้ย มั่นใจว่าเราจัดสวยนะไม่ใช่นะเราก็ เอาตามที่ลูกค้าต้องการเพราะว่าเรา เราขายให้เพื่อลูกค้าเราไม่ได้ทำเพื่อเรา ลูกค้าชอบก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเราก็ถึงจะสวยขนาดไหนลูกค้าบอกไม่สวยเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเนี่ยก็คือการวิธีการขายของเราเราเราก็ต้องเอาใจลูกค้าบ้าง
คนที่จะเอาก็คือสวยเขาอะครับ
แต่เอาตรงสวยเขาแล้วก็เราก็อาจจะอธิบายนิดๆหน่อยๆเพื่อ การให้ลูกค้าเข้าใจเอ๊ะทำไมต้องใส่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่เข้าใจไง แล้วก็จะบอกว่าอ๋อใส่อย่างนี้มันเราต้องตอบให้ได้อะครับเราต้องตอบลูกค้าให้ได้ว่าเอ้ย เราใส่ตรงนี้เพื่ออะไรใส่ทำไมเพื่ออะไรอะไรเงี้ยก็ว่าไป เราต้องอธิบายได้ครับดอกนี้ทำไมเป็นอย่างนี้สีนี้ทำไมเป็นอย่างนี้สีนี้มันเข้ากันเหรออะไรเงี้ย เราก็ต้องบอกลูกค้าให้ได้ว่าทำไมเราต้องจัดสีแบบว่าออกโทนนี้แนวนี้มันเป็นแบบไหนสี เขาเรียกว่าโทนสีอะไรสีมัน contrast สีมันแบบว่าอุ้ยทำไมสีมันแรงกันจังเลยอะไรเงี้ยอ่าเราก็ต้องดูครับ เนาะ
ครับ
ต้องอธิบายให้ถูกครับต้องอธิบายให้ได้บางอย่าง เพราะเราเป็นคนจัดดอกไม้เราต้องอธิบายถูกว่าเป็นผ้าแบบไหนเป็นอะไรแบบไหนเป็นตัวนี้เป็นทำมาจากอะไรคุณภาพประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ เราเราเราทำดอกไม้มาเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ดอกไม้ของเราอะใช้ประมาณไหนคุณภาพประมาณไหนเราจะขายได้ราคาที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ คือเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าอุ้ยจัดดอกไม้แบบ สุ่ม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 อะไรเข้าไป เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าดอกอันนี้เป็นดอกอะไรมีคุณภาพไหม แบบประมาณเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ผ้าแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเราทำมา ตั้งแต่เรายัง เป็นเด็กโรงงานอยู่เลยแล้วเราเปิดร้านดอกไม้เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ดอกนี้มันใช้ผ้าอะไรใช้แบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ แต่บางคนเขาไม่รู้นะเขาจัดดอกไม้อะ แม้กระทั่งทำความสะอาดยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ดอกพวกนี้มันมันเก่าแล้วมันทำความสะอาดได้นะอ้าวทำยังไงบางคนก็ต้องถามนะ ว่าทำยังไงแล้ว วิธีการซ่อมวิธีการปัดการอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าเพราะว่าเรา เราเป็นเด็กจากตรงนั้นมาก่อนไง กว่าที่เราจะมาจัดดอกไม้นี่ก็ใช้เวลาแรมปีเหมือนกันนะ หลายปีเหมือนกันนะ เพื่อจะมาปักปักดอกไม้เป็นแบบว่า เป็นรูปเป็นทรงเป็นอะไรก็ใช้ระยะเวลาการศึกษามาเยอะเนี่ยเนาะนี่ฮะ ดูก่อน ลูกค้านี่เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะนี่นี่นี่ เรียบร้อยฮะ ดูก่อน สวยไหม เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แสดงความคิดเห็นหรือว่า ต้องการจะจัดดอกไม้หรือว่าต้องการอยากจะ เปิดร้านดอกไม้ก็โทรมาได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กด love นะครับ มีอะไรก็โทรมาได้